เขาเป็นจำหนูได้ไหมที่ไปถ่ายงานให้ที่กรุงเทพเหรออ๋อ แป๊บนึงนะจำได้แล้วน้องที่มาช่วยตอบคำถามใช่ไหมคะงานวิจัยของพี่ใช่ไหมที่จำได้ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนั้นที่อุตส่าห์มาขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ได้ใช้งานด้วยนะคะไปเปิดให้อาจารย์ดูด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ทุกคนคือฮอลแลนด์พูดนะหนูไม่มีช่องให้พูดอ่ะ
ขอบคุณที่อุตส่าห์มานะคะ โอ้ยขอโทษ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 ขอตอบคอมเมนต์ก่อนอ๋ออุ๊ยเออลืมไปสวัสดีคนดูเปียโนด้วยนะคะ
1,000แล้ว
สวัสดีคนดูเปียโนด้วยนะคะ
ช็อก
อยู่ไม่ได้ไลฟ์เลยใช่ปะเห็นเหมือนคนบอกว่าแบบเปียโนไม่ไลฟ์แล้ว
ไลฟ์เลยไลฟ์กับเพื่อนได้ค่ะ
อ๋อ
ฮัลโหล
โอ้เป็นไงบ้างเฮ้ยใส่เสื้อสีดำเหมือนกันด้วย
ทุกค น อืม ก็ใส่
เพื่ออะไร
ก็ใส่สองสีอ่ะ
ก็ใส่อยู่แค่เนี้ย
โอ้ซาลี่ฮัลโหลซาลี่
มันก็เหมือนอยู่ดี สวัสดีจ้า เมื่อไหร่จะถึงคือไอ้ขับไปไกลมากเธออีกนาน เอ้ยเมื่อกี้เหมือนไอ้ถามเองตอบเองแล้ว
เออทุกคนเขียนว่าแรปแข่งกัน
พูดเร็วจัดเราลองพยายามพูดช้ากันบ้างไหมเผื่อมันจะเป็นไปได้ในชีวิต
เออ เออหนู
จริงๆพวกเราพูดช้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่บนรถ คิดแคท
ถ้าเรารับปริญญาจะไปหานะคะขอบคุณค่ะ
คนขับรถอยู่ไหนคะอันนี้คนขับรถหนูนะคะ
รับปริญญา
โอ้คนดูเยอะมากคนอะไรพูดแล้ว ฮัลโหลทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
เออทุกคน
เราต้องพูดช้าไงบอกแล้วให้พูดช้าสวัสดีค่ะทุกคนพวกเรานะคะเป็นคนพูดช้ามากเลยค่ะทำไม่ได้เหนื่อยเหนื่อยเกิน เหนื่อยเกิน มีอะไรทำวะเมื่อไหร่ได้เจออะสาว
พรุ่งนี้ก็จะได้นะแต่ต้องทำงานอ่ะดิ
เออพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานเหมือนกันแป๊บนึงนะพรุ่งนี้เหรอ
แบบว่าสอบรถแบบเหมือนอะ โอ้ คนขับรถชื่อเคิร์นไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พี่ไมเคิลไอ้คนขับรถหนู
โหทำดีมาก นี่คืออยู่กำลัง
ดูค่ะพี่โต้ใครคือพี่โต้คะ
ไปที่ไหน
ไปสเตเดียมวันค่ะไปคลินิก
Stadium One where is Stadium One
เพิ่งรู้ว่าสเตเดียมวันคือจุฬา
ก็มี Stadium 2ป่ะ
เอ้ยตรง
Stadium 2 Stadium 3อะไรเงี้ย
อันนี้มุกป่ะคะมันอยู่ตรงจุฬาค่ะสยามจุฬาหรือเปล่าไกลมากแล้วก็ late แบบเป็นชั่วโมงอะ ช็อก
อยู่ฝนจะตกปะ
คนว่าใช่ฝนตกแล้วรถติด คนแซวแซวเรื่องอะไรนะคะ หนูอ่ะเพิ่งตื่นทุกคนแล้วหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ๋อไม่ใช่ <laughs> ทุกคนคิดว่าไปจริงเหรอแต่งานช้างอยู่ไหนอะคะ งานช้างอยู่ไหนอะ
ฮะ
ไม่น่าใช่ที่หนูจะไปนะ
ไปไหนอ้าวคินสวัสดีค่ะ
พี่โตคือใครอะคะ
ไปไหน ไปทานข้าวค่ะ
พี่โตคือใครอะ
เกิดอะไรขึ้นนะคือเห็นไหมพอมันเป็นช่องคนละคอมเมนต์แล้วแบบเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนี้
ใช่ใช่มันงง
มันแปลกอ่ะ มันแปลกอ่ะ พี่เคยผ่าฟันคุดด้วย <laughs> ใช่ ผ่าหนังสือ
นั่นแหละค่ะเจ็บ
เกลียดฟันคุดมากเลย มีไว้ทำไม รวมกัน รวมไงอ่ะ ความจริงมันน่าจะมี moment มันน่าจะมีแบบให้รวมช่องคอมเมนต์ไปเลยจบๆเป็นโนเขาเป็น
ใช่
หนูไม่อ่านดีกว่า หนูไม่
อยากให้ยูมาอ่านคอมเมนต์ของไอมากมันเลย
อ่านดีกว่า เอ้ยไม่ <laughs> พี่ชนะชัยสวัสดีค่ะ
มันตลกอ่ะ
นี่เพื่อนหนูนะ
ทุกคนไป follow ฮอลลานีนะ
ขอบคุณนะครับ เขาก็บอกฟอลเราได้อะไรครับน้อง ฟอลแล้วคือเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ นายน้อยเปิด เอ้ยเขามาคอมเมนต์ในช่องไงเพราะเขาหวังให้อ่านแน่เลยอะ
เราอยู่อ่านอยู่อ่านเราอยากรู้อะ
อ่านคอมเมนต์น่ะ นี่เคยร้องเพลงทิ้งตะเข็บด้วยใช่ใช่ใช่เคยร้องเพลงกับคนนี้ด้วยค่ะ ยูเห็นคลิปที่มีคนเอามาลง น้องน้องกับน้องภูอะ
เดี๋ยวคนไปขุดอย่าพูด
มันตลกอะไม่มันโดนแล้วเว้ยแต่ว่า
หรอ
ใช่ อยู่ใน TikTok อะ
คนไปแบบขุด
เกลียดมาก
ตอนที่แบบตีเปียโน EBO อะไร RSATP คนก็ไปขุดรูปตรงนั้นอ่ะ น่าเกลียดมาก
โอ้โห ปกติ you ไม่กล้าอ่านคอมเมนต์นะ
หนูเห็นแล้ว
you ไม่กล้าอ่านคอมเมนต์นะ
พี่เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
เพราะแบบว่าไม่แบบ
ทุกคนหนูเห็นแล้วค่ะรายการที่
It's like you and I don't wanna like interfere.
แต่ว่า
รู้สึกยัง เปิดตัว
หนู
ในรายการรู้สึกยังไงบ้าง
เขาเขียนอย่างนั้นเหรอ
เขินนะเขินแทน
ว่าวันนี้หนูกลัววันนี้หนูจะไม่เปิดทีวีจะไม่ดู YouTube เลยวันนี้
เขินแทนนะ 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 ทุกคนอย่ามาคอมเมนต์ช่องหนูหนูเป็นพวกแบบอ่านคอมเมนต์ด้วยอะ get feel ปะ
ใช่ใช่
คือนี่ก็แบบขึ้นอะไรเราก็แบบอ่าน แล้วก็แบบหนูจะพยายามไม่อ่านคอมเมนต์ครับ ทุกคนที่เป็นช่องหนูนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนูมา ไลฟ์คุยกับทุกคนอีกรอบนะคะอุ้ย love จอนออยู่ตั้งแต่ต้นเลยขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมานะคะ คือจริงๆมาไลฟ์เล่นๆเพราะว่ารอพ่อค่ะตอนแรก โอ้โห ตอนนี้พี่สาวของพี่เป็นไงบ้างคะพี่สาวอยู่จีนนะคะ ตอนนี้พี่สาว happy อยู่ค่ะใช้คำว่า happy อยู่ค่ะทำงานอยู่ค่ะใช่ เธอ มาส่งฮอลลี่กินข้าว
อ๋อ 4 โมงเหรอคะ
นานเลยอะนานเลยอะ ยูมันทำอะไรได้บ้างไหมแบบ
PK มา PK match
โอ้โห PK ไม่ได้หนูสายเปย์หนูไม่อยู่
เริ่ม
<laughs> ไม่มีใครเปย์หนู
อ๋อ
อ่ะลองอ่ะโอเคโอเคไม่เป็นไรเรายอมรับความแพ้
อ๋อไม่เล่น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  คำขอนะทุกคนส่งให้ฮอลลานีเยอะ
เรายอมรับความแพ้นะ
หนูแลกเหรียญไม่เป็นด้วยซ้ำค่ะยังทำไม่ได้เลยอะ
พี่โตคือพี่นิกกี้เอ้าเหรอทำไมเขาถึงเรียกว่าพี่โตอะ อืมขอบคุณนะคะ
เพราะว่า คนแซวป่ะคะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงเรียกว่าพี่โตอ่ะ
แบบพี่โตพกเปียโนไปทุกที่อะไรสักอย่าง
แล้วทำไมต้องโตอ่ะ
เพราะพี่โตพกเปียโนไปทุกที่
แล้วทำไมพี่โตถึงพกเปียโนไปทุกที่อ่ะ
เป็นนักร้องใช่ไหมคะ พี่เออคนที่
โอ้ใช่เหรอ
พี่ไม้ใช่ไหมที่
ไม่เกี่ยว ฮะ ไม่รู้
พี่โตเล่นเปียโนที่ดังๆในโปแลนด์อยู่ต้องรู้หน้าแต่ตอนแรกก็แบบชื่อไม่ได้รู้ชื่อค่ะ
พี่โตนักร้องเหรอหรือว่าอะไร เราชื่ออะไรคะชื่อฮอลลี่ค่ะ
มันไม่เดินหน้าไม่ได้โอ้
อ๋ออ่านปากของฉันนะ
พี่โตศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมใช่หนูรู้จักพี่โตศักดิ์สิทธิ์แฟนพี่ไบรท์ไงใช่ปะ พี่โตชอบเล่นเปียโนอ๋อ
ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว
อ๋อ ว้าวว้าว deep wow nice one guys คือโอ้โห ยอด
โอเค PK ยังไม่จบแล้วหนูก็จะต้องไปแล้ว ใช่ไหม
ได้เหรอได้เหรอเธอ อ๋อขอบคุณ
หนูถึงแล้ว late แล้ว เป๊ะๆเลย3 โมง
เรียกกับ พี่ออนซอยช่วยหนูด้วย พี่เอสช่วยหนูด้วยไม่มีใครอยู่เลยโอเคจบ เขาดังเพราะเล่นเป็นยังไงอ๋อเอ้ยแต่หนูชอบเพลงพี่เขา
อันนี้ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมอยู่ถึงแล้วอะ
มันตรงไหนนะคะ
ทำไมเธอถึงแล้วอะ
อ๋ออันนี้เลยอันนี้เลยทุกคน
ตรงนี้แหละครับ
รีวิวคลินิกแบบหมายถึงว่าอันนี้อะไรนะคะของ
นี่คือเธอ ถึงแล้วไออยู่ในรถมานานแล้วยังไม่ถึงสถานที่เลย
จริงขอบคุณนะคะ
ครับเป็นโนท่าว่า มันต้องเอาบินมาแตะตรงนี้นะครับถ้าได้บิน
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยว
ทุกคน
มา
ได้ค่ะ
ได้ยินเสียงหนูไหมอะ ไปแล้วปะ ว่าทุกคน
ได้ยินได้ยิน
ของขวัญนะคะแต่ว่า
งั้นจะเดินไปแล้วกันขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเคสบายปะเนี่ยยังไงรอให้PK
ฮึบ
มันจบไหมอุ้ยยื้อเป็นโนไว้3 นาที
เดี๋ยวโดนรถชน ถ้าสมมติว่า PK ยังไม่จบหนู cancel ได้ปะ ไม่มีเน็ตอะดิ เออเออทุกคนเน็ตเราไม่ดีหรือคนละนะ หนูถึงแล้วหนูต้องไปแล้ว บุยนะ